เอาใบปาล์มออกไก่นะ
ไม่ได้นายพูนแก้วมันอันตรายเพราะมันเป็นน้ำ
เปลือต้นไก่เล็กตึงน้ำกันนี่ นกแล้วทีนี้ ไก่เล็กจริงเงินก้องแกแจบายอ ร้อยยืนมาม้วนตาเทียบรั้วแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ก็ พระบรมเดชานุญาต ตองพระองค์กาชาติ ก้องพระองค์เพื่อเป็นควันมือสักที รอซึกไรมั้งไหม
มาไม่
ผมตายซะ ในลองขอแลดังไหม โอ้ดังดี โอ้ นี่ตาใจดนตรีก็ต้องเอาไข่เติ้นกันเวลารำวงแล้วนุก จริงปอกกลองขึ้นแต่ไม่ไข่เติ้นไม่ร้อย มันจืดเลย พอใจไข่เติ้นนะรำทันทีลองแล 1 2 3
พอแล้วกูแค้น
บาท แหมไล่เหลืองเกิน ตึงตอนนี้ยางเงินมึงก่อนมาแล้วก่อนหมดแล้วไม่ไหวแล้วกูเคยปลูกก็ปลูก กูตามแลที่รัฐบาลบอกว่ายางมันหล่นประเทศเนี่ยมันหล่นจริง หล่นมาแต่น้อย มันหล่นปลื้อตีกูตามแลที่ราคายางบ้านเราโตกเตะรอรถยนต์ปลื้อไม่ลดราคา ไม่เคยลดเลยตุ้งยางอย่างจำน้อย50อยู่แบบนั้นนะ ตุ้งยางเลยตุ้งยางหน้าม้อยยังไง มึงเล่เจอยางกี่ยางเราไปลง35 บาท โล20 บาทกี่ยางพาไปตำได้ไล่ก็ยังแหละ เดือดร้อนเนอะข้าวเจ้าหน้าเจอไปเกวียนนกปัน เวลาใกล้เราโลเต้เรือ แต่ก้องปากเนื้อราคาไม่เคยลงเลยไอ้ร้อยสตรอเบอรี่ มึงเคยเห็นตำจาก300ไหมต่อ1 กิโลปลื้อแต่ลองกองมันเราโล5 บาทตุกปีกูตามเล่น ลองกองเราว่านว่าลุยแต่ตลาดไม่เคยทำให้นี่มึงแลนะพอสตรอเบอรี่แพงตึงยางแต่ได้แพงแต่ได้ตุกเราโอีสานบ่ปากเนื้อปากไปปลูกบ้านเราตุกยางพอบามีบ้านเราบ้านก็ปลูกได้เรียนหอตอนนี้ปากเนื้อปลูกยางพาราคนใต้เอามาเป็นคนแรกคนเนื้อปากไปปลูก รัฐบาลมันต้องมีข้อจำกัดมาเลยว่าห้ามคนปากเนื้อปลูกยางเคยปลูกยางถือว่าผิดกฎหมาย เจ้าก็ปิดกันมาปิดกันไม่แต่กันมากแรงใกล้เคยมันต้องทำงานต้องวางแผนทุกอย่างแล้วไม่ใช่มาเบลอทีหลัง ก็จะมามันแก้ไม่ไหวแล้ว มึงแลแต่ก้องปากใต้ยางเผือนป่าปลูก ลูกเนียงลูกโตปากเนื้อก็ปลูกได้ รองเอาสตรอเบอรี่มากว้างบ้านเราแลหนาวชาติ ไม่มีได้ไรของเขาเลยอย่างจริงนี่ต้นไม้บ้านเรา ไม่เอาไปปลูกปากเนื้อตีนี่กูไปเชียงใหม่ป่าไปกว้างสักหน่อยไอ้รอยระเบิดแหมม รถนาไม่ดีว่าเพื่อหอกกันปลานูไม่ม้วนแต่บ้านเราแรง มึงยังตัดยางอยู่เลยปุ่นแก้ว
ตัดยางไม่ตัดจำเลย เราคนตายนี่ต้องตัดยาง เจอดิ
เราต้องหงมันได้กับหงกามันต้องได้กับกาอย่าประมาทนะเพื่อนหงได้กับกากาได้กับหงหงได้กับกาเพื่อนขึ้นว่าหงแดบจูดาราก็เป็นมาม่าก็มี มันไม่หนี ดิ นะ คนเรามันไม่แน่ มึงอย่าคิดมากแต่เพื่อนหัวไปก็เจ้าได้คนว่าอ้อมก็ลุยไป พี่น้อยร้านนุ่มโตตะเลย เห็นไหมเราเห็นไหมเรา คนเราอยู่ประเทศอังกฤษมาได้กับคนไทยก็ยังมันไม่แน่อย่าคิดว่าระยะตั้งไกลมันไม่เกี่ยวว่าจะไปถึงก็จะไปถึง มึงไม่ต้องคิดมาแกมึงคิดว่านุ่มจีนใส่ได้กับน้ำแข็งอ่ะโอ้ไอ้อันก้องมันโกกันโกกันเบอร์ได้มันโยกคนแห้งกันเพื่อนเออ นุ่มจีนนั่นก็ตำกันไปเลยแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเจ้าปลูกกันน้อยในนา ไอ้น้ำแข็งตำกับไรปลาอยู่น้อยในนี่อี เล่ตีเล่กับหน้าเลยอย่างเรมาตากันเลยเจ๊เลยในหม้อกันไหม หน้ากับเล่อย่างเรมาตากันในหม้ออะไรมันเกี่ยวได้กับครูแล้วมันเกี่ยวได้นับภาษาเลยแล้ว มันไม่แน่ โนราโนรา ไม่รู้ใจนี่ ดังหน่อยตายกันไอ้เกลือกูน้อยนะรุ่ง อันเกลือมึงดังแก้กันนี่ ร้อยตาย ก้อยมึงจะรู้จักไม่เป็น ฮันเจ้าบอย ฮันเจ้าบอยจังกว่า ตั้มแต่กล้วยก็ป้าจอดเองเลยวันนี้ จอดเองเลยจอดบนเลยเป็นเบเกอร์ได้ทีแล้วจัง เชื่อพลือก็เชื่อบอย เชื่อบอย น้องกูเนี่ยตินกันนะ เชื่อบอย rồi tay rồi về này tròn bạc búaกูไม่คุยบ้านเราเที่ยวป่าจอมโย จอมดีจอมดีมันคนคุยไหนยังหล่อไม่ติดคุยแกจอมติดกันเลย ไม่รู้แกทำเรื่องเบรกเกอร์ไปจุกกี่ยางเลยจุด เบรกเกอร์หน่อยหมายเกต บายใจกูเลยไม่ปลื้มเราบายใจอยู่แล้วเกียร์กูเด้อ เฮ้ยงั้น ไอ้ตองก็นิดเปยครับก้อย แต่ทุกวันหัวรุงไปหนังหน้ากระเทศไปกว้าวผอมมึง ไปนั่งใจเรียนก็ไม่เรียนไปเล่ก้าอ่อนก็เลยเพื่อน นั่งหน้ากระเทศนั่นดีว่านั่งเด็กวัดนู้น นั่งหน้ากระเทศนั่นพอได้เล่เล่ก้าอ่อนเขา ภูมิชอบเล่ก้าอ่อนนั่น เล่ก้าอ่อนไม่ตกไปหน้ากระเทศ เวลาตัวรุงลุยก้าอ่อนมังหัวตื้อมังขี้มินมัง แต่งใส่ห้องเปรต เล่งมีเกียรติ
ไอ้โต คนตีเลยบาเด็ก กูบาเด็กกันดีว่าโปมึงจะไปด่าปูกูทำไมอะเกลียด แม่โปไอ้โตอายุ88ยังข่มขืนเด็ก เด็กที่บอกมึงแหละแกโปไอ้โตข่มขืน โปมึงไอ้โต ติดร่างแล้วติดเพื่อตานายแข็งแรงมาติดมั้ย ตานายแข็งดูโปควง ขึ้นศาลแล้วโปข่มขืนจริงไหมข่มขืนจริงแต่ว่าไม่ติด